เคล็ดลับในการเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเราเอง ตอนนี้กูมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ มหาวิทยาลัยที่ติดอันดับ1ใน 5 ของอเมริกาครับ ข้อแรกครับให้ใช้กฎ 30-70 ครับ ในที่นี้หมายถึงอะไร ในที่นี้หมายถึงว่าเวลาคุยกับใครนะครับ ให้เราอ่ะคุยเรื่องของเขาอ่ะ70%แล้วคุยเรื่องของเราอ่ะให้น้อยกว่า 30%นะครับ ยิ่งน้อยยิ่งดีครับ เพราะคนเราไม่มีใครนะครับอยากจะฟังเรื่องของคนอื่น แต่ทุกคนอยากจะเล่าเรื่องของตัวเองให้คนอื่นฟังครับ ดังนั้นเวลาคุยกับใครให้ใช้กฎนี้ครับ ให้เขาคุย 70%เราคุยแค่ 30%พอนะครับ พยายามถามคำถามเป็นคำถามเปิด ให้เขาอะได้เล่าเรื่องของเขาในสิ่งที่เขาชอบในสิ่งที่เขาสนใจนะครับ ไม่ใช่ไปนั่งแต่พูดถึงเรื่องของเรา แบบนั้นนะมันขาดเสน่ห์มากๆ ข้อที่ 2 ครับ ให้ดูที่ body language ของเราหรือภาษากายเรานะครับ เพราะในด้านของการติดต่อสื่อสาร น้ำเสียงในด้านของการติดต่อสื่อสาร ข้อความมีความหมายแค่ 7%น้ำเสียงมีความหมาย 38%และที่มากที่สุดคือภาษากายครับ 55%ดังนั้นเวลาคุยกับใครอ่ะเราอยากจะให้คุณเป็นคนมีเสน่ห์คุณต้องใช้ open body language คือเป็นภาษากายที่เปิด คือไม่ใช่นั่งกอดอกคุยกับเขาแบบนี้เป็นภาษากายปิดนะครับ หรือล้วงกระเป๋าเอามือล้วงกระเป๋าคุยกับเขาอันนี้เป็นภาษากายปิด ดังนั้นคุณจะต้องใช้ภาษากายเปิดครับ คือนั่งตัวตรงนะครับ ยืดไหล่นะครับ คอตรงครับ แล้วก็มองหน้าเขานะครับ มองตานะครับ เวลาคุยเนาะ เป็นภาษากายเปิด ไม่ได้เอามือไขว้หลัง เอามือล้วงกระเป๋า หรือว่ากอดอกแบบนี้ มันถึงจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ครับ เขาจะรู้สึกว่าคุณไม่มีอะไรปิดบัง คุณเป็นคนที่เปิดรับ คุณเป็นคนที่ friendly ข้อที่ 3 ครับ use humor แน่นอนครับ ไม่มีใครนะครับที่จะมีเสน่ห์ได้ ถ้าคุณไม่มีอารมณ์ขัน ถ้าคุณคุยแต่เรื่องเครียดๆคุยแต่ความต้องการของตัวเอง อยากให้คนอื่นทำตามความต้องการของคุณ แบบนี้คุณจะขาดเสน่ห์มากๆ คนที่มีเสน่ห์ครับ คนที่คุยกับคุณนะเขาจะต้องรู้สึกดี เขาต้องรู้สึกเบาสบายสนุก ดังนั้นให้คุณต้องเป็นคนที่มีอารมณ์ขันครับ คุยกับเขามันต้องคุยแต่เรื่องสนุกสนุกเบาๆสบายๆเท่านั้น แบบนี้คนถึงอยากจะคุยกับคุณครับ แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนมีเสน่ห์ ถ้าตอนนี้ยังทำไม่ได้ไปฝึกครับ มุกเซียวมาฝึกใช้ก่อนเลยครับกับคนรอบตัว เดี๋ยวคุณจะค่อยๆชินครับ ลองไปทำดูสำหรับใครนะครับ อยากได้คำพูดช็อกสมองที่ทำให้เขารู้สึกดีคุณทันที ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์นะครับ แล้วพิมพ์คำว่าช็อกสมอง และสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สวัสดีครับ